อันนี้จะเป็นการสาธิตยกคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ
แล้วใครอ่ะ
ทีนี้
ด้วยพลังงานเข็มขัด
เดี๋ยวนะเอาผู้หญิงมาเราสองคนมาพี่เรืองมา
จิวแม่จิวแม่จิวแม่มา
เอาเข็มขัดไว้ก่อนก็ได้
ไม่ อันนี้มันต้องใช้4คน
ใช่
โดยสาธิต
มันต้องใช้ 4 คนนะ
ใช้สี่คน
เอาเข็มขัดสี่อันนะ
4อันไง
ได้หนึ่งอันแล้วสองอันแล้วสามอันแล้วมีสี่เส้นเปล่า
จิวแม่
ของพี่เรือนด้วย
ของพี่เรืองด้วยไง
พี่เมียแล้วหาคน
เดี๋ยวถอดไว้ก่อนโอเค
เหลืออีกคนหนึ่ง
ถอดสี่เส้นก่อน
ก็คือจะใช้
เอาถอดก่อนก็ได้ถอดก่อนพี่เรือน
คนที่สวมเข็มขั
เอาผู้หญิงสองคนเนี่ยผู้หญิงสองผู้ชายสองอ่ะพี่กับผมอ่ะ
ด 4เส้น
เอาไว้ข้าง
เอา
นะคะ
นอกไว้ก่อน
เข็มขัดวางไว้ก่อนโอเค
ก็คือ สวมเข็มขัด 4คน
แล้วก็นี่มาดีกว่า
อันนี้
อ่าวางโทรศัพท์ก่อน
วางโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวจะให้สาธิต
ทีนี้
แบบมหัศจรรย์เลยแบบ
ยกเดี๋ยว
มันมีหลายแบบอันนี้แบบมหัศจรรย์เลย
เดี๋ยว
สุดท้ายเลย
อาจจะไม่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
อันนี้คือพิสูจน์นะคะว่าคนน้ำหนักตัวเยอะนะคะ
บังไปนั่งดู
อันนี้ของเลยครับผมน้ำหนัก100 กว่านะ
เขาไม่ได้สวมเข็มขัด แม่เหล็กแต่ว่าคน4 คนเนี่ย
แล้วก็หนูอยู่ตรงนี้อยู่ฝั่งนี้หนูมาอยู่ฝั่งนี้
สวมเข็มขัดแม่เหล็กเนี่ยจะยกขึ้นไหม
เดี๋ยวคนสี่คนเนี้ย ทำมืออย่างนี้นะ
โดยใช้นิ้วแค่2นิ้วประสานกันอย่างนี้นะคะ
เนี่ยทำมืออย่างเงี้ยเหมือนจะยิงใครสักคนเนี่ย แล้วก็ เอามือตัวเนี้ยสอดตรง
จะนั่งดีๆนะนั่ง
นักออกสอดตรงเนี้ยใต้ข้อพับเข่าเนี่ย
ไม่ ถูกต้องพักข้างหน้าใช่ไหมคือแม่อยู่ข้างหน้า
เอาสองข้างไปนี่
ใช่ตรงนี้ตรงหน้า
ให้เราอยู่ข้างหน้าไม่ดีเหรอข้างหน้า
ได้หมด ให้ผู้หญิงอยู่ข้างหลังก็ได้จะได้
ข้างหลังใส่
เดี๋ยวจะหนักเกิน
ใต้จักรแลนะ
ใต้กันอะไรแบบนี้
นี่นะนี่นะ
โอเคค่ะ
แล้วเหมือนเรายกของ
เดี๋ยวพอละ
พร้อมกันอ่ะ
1 2 3เราครอบกันนะ
เดี๋ยวนับ
อันนี้ใส่เข็มขัดหรือยัง
อันนี้ยังไม่ใส่
ไม่ได้ใส่มากองอยู่นี่ไงเข็มขัด
โอเค
โอเคเดี๋ยวลองไปก่อน
พิสูจน์แบบยังไม่ได้ใส่เข็มขัด4 คนยกนะคะ
ทุกคนประจำที่นะ
ใช่ใช่
ตรงเอาสอดตรงใต้ใต้รักแร้เขา
อย่างนี้นะประมาณนี้นะ
สอดใต้เข่าสอดใต้รักแร้นะคะ
จะยกขึ้นได้
ก็
ทดสอบ
1
ก็เหมือนเราพยายามดึงเขาอ่ะ
เอา 1
1 2
เดี๋ยว
2 3
หนึ่ง สอง
เริ่ม
ไม่ลุกเลย
อันนี้
<laughs> นี่คือไม่ใส่เข็มขัด
เราจริงนะ
ทีนี้4คนที่ยืนอยู่เขาจะใส่เข็มขัดพลังงานแม่เหล็กธรรมชาติ
อันนี้คือใส่เข็มขัดหมดแล้ว แล้วก็จะ ยกน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
100 กว่าครับผม
100 กว่ากิโล จากเข็มขัดพลังแม่เหล็กตัวนี้นะครับ
เอาลงมาใส่ตรงนี้
จะยกคนเมื่อกี้ยกไม่ขึ้นใช่ไหม
อ่า
ท่านี้นะ
ให้พอดีพอดี
ลองดูว่าใส่เข็มขัดตัวนี้จะยกขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ
อย่ากระพริบตานะอย่ากระพริบตานะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ
อ่าอ่าอ่า
นี่
M-Belt zhulian
แอมเบลพลังแม่เหล็ก 1,500 เก้าแต่4คนนี้
ใส่เข้าไป
อันนี้เรายกแบบน้ำหนัก100กิโลต้องใช้4คน4คนนะครับ อันนี้ก็
ลองดู
ไม่ใช่ว่าเล่นมายากลนะก็ดูด้วยตาตัวเองนะครับ
อย่าเพิ่งเชื่อดูด้วยตาตัวเองเลยนะคะ
ทำท่าเดิม
โอเค
นับ1 2 3แล้วขึ้นพร้อมกันนะครับ
โดยใช้ นิ้วชี้สอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูนับให้นะครับเดี๋ยวเตรียมพร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม
2 3
เหลือเชื่อ
อันนี้นะ
แค่นี้เองนะ
เอาใหม่นะ
เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวนะไปรอนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
โอ้
แค่นี้เองนะ เราใช้แค่ตรงนี้จริงๆถ้าเกิดอย่างนี้มันจะนั่งแบบให้อย่างนี้เลย พลังแม่เหล็ก 1,509ของเข็มขัด M-Belt by ZHULIAN
กระสอบไปได้น่ะกระสอบ
น้ำหนัก100
ถ้าเป็นปูนก็สองลูกอ่ะ ปูน48
ปุ๋ยสองลูกเนี่ย